ครับวันนี้ก็ขอ ไลฟ์นิดนึงนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะวันนี้ก็อะไรฮะ ก็ดูในส่วนของข่าวแล้วนะว่าเป็นวันที่ อะไรฮะเกี่ยวกับกฎหมาย same sex นะ same sex การมีสิทธิ์ ในส่วนของ same sex same sex ก็คือเพศเดียวกันนะ ในส่วนนี้เองเนี่ยถ้าเราดูพื้นฐานโดยธรรมชาติเนี่ยมันเหมือนเป็นประชาธิปไตยนะก็คือเขามีสิทธิ์นะฮะแต่ถ้าดูพื้นฐานทางจิตวิทยา พื้นฐานทางชีววิทยา พื้นฐานทางอะไรฮะประวัติศาสตร์ พื้นฐานทางอะไรฮะ ทาง สังคมวิทยามนุษย์นะฮะ มัน จะดูแบบ ไม่ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองบอกแล้วกันว่ามันเกี่ยวข้องอย่างไงนะในส่วนนี้เองเนี่ยเราจะเห็นว่ามนุษย์โลกเนี่ย ในประวัติศาสตร์เนี่ยเราอยู่มาเป็นอะไรฮะเป็นแสนปีนะเป็นแสนปีแล้วนะฮะถ้าเป็นโฮโมเซเปียนนะฮะก็ในส่วนของจาก เป็นโฮโมเซเปียนเนี่ยก็เป็นหลักหมื่นปีนะหลักหมื่นปี ถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยก็พัฒนามาเป็นแสนปีเป็นล้านปีนะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เองเนี่ยเราจะเห็นว่าการที่เราเนี่ยถ่ายทอดรุ่นสู่รุ่นได้ทำไมฮะ เราเกิดจากอะไรเราเกิดจาก ในส่วนของการมีลูกมีหลานนะฮะเกิดจากการ reproduce นะฮะ reproduce เราก็มีลูกมีหลานนะเป็นมนุษย์เป็นสัตว์สองเพศนะฮะสองเพศ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เองเนี่ย เนื่องจากว่าสังคมมนุษย์เนี่ย มันมีอะไรวัฒนธรรมมันเกี่ยวข้องนะเพราะนั้นมันก็เกี่ยวข้องกับทางวัฒนธรรมนะเพราะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เองเนี่ย ปัญหาของไอ้ตัวที่เรามีอะไรให้กฎหมาย same sex เนี่ย หรือกฎหมายเพศเดียวกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะให้ท่านนึกดูนะถ้าเกิดในส่วนนี้ปัจจุบันเนี่ยในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ย มันเป็นสังคมที่อะไรฮะ สูงวัยแล้วประชากรเราทำไมฮะ มันมีแนวโน้มลดลงนะหลังจากที่เบบี้บูมรุ่นนี้นะเสียชีวิตไปเนี่ยก็จะ คนก็จะน้อยลงนะเรายังอะไรฮะเรายังเท่ากับเปิดกฎหมายให้อะไรฮะ open ที่จริงยอมรับเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะเรายอมรับ ในตุ๊ดในเกย์เนี่ยมานานนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะแต่ถ้าเปิดกฎหมาย open เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายนะผมอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปแล้ว ถ้าเกิดเราเนี่ยเกิด มีนายกเป็นตุ๊ดคู่ตุ๊ดคู่เกย์นะแล้วเป็นตามกฎหมายเนี่ยมันจะเป็นยังไงหนึ่งทำไมฮะ มันจะเป็นประกาศว่าอะไรประกาศว่าในส่วนนี้เองเนี่ยเป็นเรื่องดีนะแล้วก็อาจจะอะไรฮะไม่เสียเวลาดูแลนะฮะแล้วอะไร มันก็จะเป็นการส่งเสริมอะไร การมีเซ็กในเพศเดียวกัน หรือไม้ป่าเดียวกันนะ มันที่จริงเนี่ยท่านต้องนึกว่าในส่วนของ ไม้ป่าเดียวกัน หรือ การที่จะอะไร การที่มีเพศสัมพันธ์เพศเดียวกันเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดปกติมนุษย์นะไม่ว่าสัตว์มันก็มีนะสัตว์ที่เกย์ก็มีนะธรรมชาติมันก็อะไร เพราะมันสืบพันธุ์ไม่ได้แล้วมีลูกไม่ได้นะมันก็มีนะเพราะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เองเราอย่าไปยกย่องส่งเสริมสิ่งที่อะไรฮะมันผิดปกติเนี่ยมันจะทำให้สังคมเรามันเปลี่ยนไปนะ มันสังคมจะเปลี่ยนเลยนะฮะแทนที่เราจะอะไร เราจะมีเขาเรียกว่าสืบพันธุ์ตามธรรมชาติคัดเลือกพันธุ์ตามธรรมชาติเนี่ยเราไปกันอะไรฮะเราไปเอากฎหมายเนี่ยไปข้อจำกัดมันแล้วมันจะทำให้เกิด สิ่งที่ ผมว่าไม่น่าพิสมัยเกิดขึ้นนะไม่ก็ดูกันไปนะผมก็ไม่ได้แอนตี้อะไรแต่มันเราทำเนี่ยมันมากเกินไปนะถ้าไปดูในประเทศทั่วโลกทำไมฮะ มันเป็นแฟชั่นที่ผ่านมามันเป็นแฟชั่นเนี่ยมันไม่รู้จะทำอะไรมันก็ยัดกันเข้ามานะแต่ต่อมาเนี่ยประเทศใหญ่เขาเริ่มรู้ตัวนะรัสเซีย สหรัฐอเมริการู้ตัวนะยุโรปก็เริ่มรู้ตัวนะญี่ปุ่นก็ไม่เอาเลยนะเพราะนั้นเนี่ยเราเนี่ย มันทำไม่ถูกต้องนะผมก็บอกนะฮะแล้วว่ารัฐสภาไทยเนี่ยมันมีอะไรฮะ เราเนี่ยมันเรื่องที่ดีเราไม่ทำนะแปลกนะฮะเรื่องที่เป็นประโยชน์เราไม่ทำนะเราทำแต่เรื่องอะไรน้ำจิ้มนะไม่เป็นประโยชน์นะแล้วก็อะไรฮะทำง่ายนะแล้วก็รับเงินนะเพราะนั้นนี่เรื่องนี้มันจริงเลยฮะ มันเป็นตาบาปของอะไรสภาไทยนะตาบาปของสภาไทยนะขอบคุณครับ